สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภอยู่ในธาตุดินเนาะ พลังงานของคุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบเอื้อเฟื้อชอบแบ่งปันนะคะ ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะคะ The Hierophant King ถือเหรียญเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง โฟกัสที่การงานการเงินการสร้างฐานะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงแล้ว หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงแล้ว เป็นคนที่ มีความรักในหัวใจมีความอบอุ่นอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ แล้วก็รอคอยใครบางคนที่อยู่ในใจ ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันไหมนะคะ คนที่คุณอยากให้เป็นอนาคตของคุณ คนที่คุณ สร้างทุกวันนี้หรือว่าทำทุกวันนี้เพื่อรอคอยเขานะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่านะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็10เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของเขามาครบทุกธาตุเลยนะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน เป็นคนที่ Family Man มากๆ มีความรักในหัวใจ มีความขี้หึงขี้หวง แล้วก็มีความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว สนิทสนมกับครอบครัว หรืออยากสร้างครอบครัวไหม รอคอยความรักนะคะ เป็นคนที่น่ารัก สดใส มีเสน่ห์ เชื่อมั่นในความรัก ขี้หึงขี้หวง ต้องเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ แล้วก็อยากมีความรักที่มั่นคงนะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก The Moon ความเป็นห่วง ความกังวลนะคะ เพราะว่าอยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมา ตอนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลกันแน่ๆเลยนะคะ ความจริงจังจริงใจนะคะ ยังมี passion มีความคิดถึง นึกถึงเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีร่วมกันช่วงเวลาดีๆที่เคยใช้ร่วมกัน หรือว่าถ้า5ดาบตรงนี้ คุณทะเลาะกันหันหลังให้กันแล้วก็เงียบหายจากกันไปในช่วงนี้คืองอนกันนะคะ พลังงานของการอยากมาคืนดี อยากติดต่อมา อยากโทรมา อยากเดินทางมาหา เพื่อมาเคลียร์ใจตอนนี้เป็นห่วงกังวลใจเกี่ยวกับคุณนั่นเองนะคะ อยากมาคืนดี อยากมาขอโทษนะคะ อยากมาพูดคุยนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะว่าแล้วอะไรที่เขาอยากให้คุณรับรู้ในตอนนี้ คำพูดหรือว่าอะไรที่เขาอยากให้คุณรับรู้ในตอนนี้ ขอไพ่บอกที The High Priestess คุณทำให้หัวใจเขาหวั่นไหวแปรปรวน มีความคิดมากนะคะ หลงเสน่ห์คุณแล้วก็รู้สึกหึง รู้สึกหวงคุณเหลือเกินนะคะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็น The Empress ในใจเขา คนที่ใช่ คนในฝัน คนในจินตนาการนะคะ คุณเป็นเพียงคนเดียว แล้วก็มีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากๆ เขาอยากเดินทางมาหานะคะ อยากมาแก้ไข อยากมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ อยากติดต่อมาหาจริงๆ หรือว่าอาจจะอยากทำความรักตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ อยากปรับปรุงความรักตอนนี้ให้ดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือความรู้สึกหรือว่าคำพูดของเขาที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดก็คือเขารักคุณจริงๆนะคะ ที่ทะเลาะกันที่ไม่เข้าใจกันก็เพราะว่ารักมากหึงมากหวงมากนะคะ หัวใจของเขาหวั่นไหว กลัวว่าคุณจะมีใคร กลัวว่าใครจะมาชอบคุณ กลัวว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเนาะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ น้อยใจ มีความกังวลนะคะ มีความคิดมาก คิดมากเกินไป กังวลมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะ The Moon พลังงานของเขาเหมือนกับพร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมที่จะหยุดที่คุณแล้วนะคะ เพราะว่า ควีนถือถ้วยยังหมายถึงการพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านพ่อบ้าน ดูแลนะคะ take care คนที่เขารัก สี่ไม้ก็เป็นรักที่มั่นคงการแต่งงานแล้วก็10เหรียญก็เป็นไพ่ครอบครัวกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันในทุกวันนะคะ หากมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ก็อยากพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ มีความจริงใจให้ยังคงมี passion ต่อคุณอยู่ มีความคิดถึงนะคะ ช่วงเวลาดีๆที่อยู่ร่วมกัน หรือว่าเป็นพลังงานของการคืนดีนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือเขาหลงเสน่ห์คุณ เขารักคุณมากๆ เขาอยากเดินทางมาหา เขาอยากทำให้ความรักที่มีระหว่างคุณกับเขา พัฒนายิ่งขึ้นไปในอีก step หรือว่าดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนั่นเองนะคะ